น้องค่ะพี่เอา คาปูชิโน่ค่ะเอ้ยเอสเปรสโซ่อาราบิก้า ลาเต้ลาเต้ละกันเอ้ยคาปูชิโน่เหมือนเดิมละค่ะ พี่ขอด่วนๆด้วยนะคะพอดีว่าคอแห้งอะค่ะช่วงนี้แปลกๆนะคะอากาศหนาวแค่3 วันเองอะ ตอนนี้ก็ร้อนละเบื่อจังเลยเนาะ แสบคอเลยเนี่ยตอนเนี้ย
นี่คุณคะ มาแซงคิวแบบนี้ได้ยังไงคะไม่เห็นเหรอว่าเขาต่อคิวอยู่อะ
ใช่ค่ะ คุณแมลงวันหัวเขียวคะคนอื่นเนี่ยเขาก็ยืนรอคิวนะคะ มาแทรกแบบนี้ได้ยังไง
ก็พอดีอ่ะฉันรีบฉันก็ร้อนด้วย อีกอย่างพวกเธอก็ยืนรอกันตั้งนานแล้วนี่แค่น้ำแก้วเดียวเนี่ยสั่งนานแล้วกันนักหนารีบสั่งแล้วก็รีบออกสิแค่นั้นเองแต่ฉันรอนานแล้วฉันควรจะได้สั่งก่อนจบ
เอ้า คุณพี่หัวเขียวคะ คนอื่นเนี่ยเขายืนรอคิวนานกว่าคุณพี่อีกนะคะ ไม่มีมารยาทหรอคะ
มารยาทมีจ้ะ แต่ไม่ได้ใช้กับพวกหล่อน เพราะฉันเก็บไว้ใช้กับพวกคนอื่นดีกว่า แค่นี้เนาะจบฉันจะสั่งก่อนเข้าใจ
ถ้าจะสั่งก่อนทำไมไม่มาเช้าเช้าคะ เป็นกระเทยอ่ะก็ต้องมีมารยาทนะคะ
พูดยากเนาะ เรานี่พูดมากจริงๆเลย ผีเจาะปากโอ๊ย ช่างเถอะ อ่ะหุบปาก100หยุดพูด
นี่ แกก็แซงคิวฉันเหมือนกัน จ่ายมาด้วย
คุณน้องคะพูดเยอะเหมือนกันนะเราอะ เห็นตันๆแบบนี้พูดมากเหมือนกันนะ อ่ะให้ก็ได้ มารับค่ะ40 บาทเนาะคิวต่อไป หุบปาก
โอ๊ย พี่กองไม่กินมาละ ลมเสีย
เลิศ โอ๊ย พ่อรูปหล่อจ้าคือฉันเนี่ยเป็นคอกาแฟตัวแม่เลยนะคะ พ่อรูปหล่อเนี่ยต้องทำให้ฉันอร่อยที่สุดเลยนะ ลาต้องหอม กลมกล่อม เพราะว่าฉันจะชิมให้มันริมรสไปถึงคอหอยฉันเลยเข้าใจไหมคะ
ได้สิครับแต่คุณลูกค้าช่วยต่อคิวหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าลูกค้าท่านอื่นเขาก็รอคิวนานแล้วเหมือนกันนะครับ
นี่พ่อค้าจ๋าสุดหล่อของฉัน พอดีฉันจ่ายเงินจองคิวแล้วเนี่ยเมื่อกี้ฉันเถียงกับชะนีฉันก็เหนื่อยแล้วนะอย่ามาให้ฉันต้องมาเถียงกับพ่อค้าอีกเลยเนาะฉันจ่ายเงินต่อคิวแล้วจ้ะเพราะฉะนั้นฉันสั่งก่อนได้
แบบนั้นไม่ดีมั้งครับ
พอละ ฉันไม่อยากฟัง ฉันอยากกินคอฉันแห้งไม่ไหว ตอนนี้แสบคอค่ะงั้น100เร็ว
เพี้ยนปะเนี่ย
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับ
เป็นไรหรอกค่ะ นี่ขนาดฉันชักแม่น้ำทั้งห้าแล้วเนี่ยไม่ฟังเหตุผลเลยอะ
คนสมัยนี้นี่ก็แปลกเหมือนกันนะครับรอคิวแค่เนี้ยรอไม่ได้อีกอย่างเนี่ยยังจะใช้เงินยัดคนอื่นเพื่อให้ตัวเองได้สั่งก่อนอีก
แต่คุณน้องจะว่ากับคนอื่นก็ไม่ได้นะคะเปิดร้าน10 โมงนี่10 โมงครึ่งแล้วอ่ะสายไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยฉันต้องรอนานไหมคะ
ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าร้านก็เพิ่งเปิดเหมือนกันนะครับแล้วของก็ยังลงไม่ครบนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะให้อภัยได้ แต่ว่า อีนั่นอะให้อภัยไม่ได้ เมื่อกี้นางสั่งอะไรนะ คาบูใช่ปะ งั้นเอางี้ ใส่น้ำตาลให้มันหวานๆเลยหวานแบบตัดขาเลยอะ
เออคงไม่ได้มั้งครับพอดีว่าไซรัปมันแพงนะครับ
ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้น ที่ร้านมีมะนาวปะแบบอะไรก็ได้มันเปรี้ยวๆอะ
อ๋อมีสิครับ
ดีเลยให้งั้นพี่เหมามะนาวทั้งร้านเลยนะคั้นมาให้พี่
ได้ครับ
งั้น ทำกาแฟให้อีนั่นก่อน นี่ กาแฟของอีนั่นใช่ปะ
ใช่แล้วครับ
แล้วน้ำมะนาวอ่ะ
อ๋อสักครู่นะครับ นี่ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอะไรอะพี่รับผิดชอบเอง
ไป ไลฟ์สดดีกว่า สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาไลฟ์สดกันเนาะเนี่ยเราอยู่ร้านกาแฟนะเช้าใส่แบบเนี้ยก็ต้องกินกาแฟหรือเปล่าล่ะ <laughs> โอ๊ย
กาแฟครับ
ช้านะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก หล่ออ่ะให้อภัยได้ สนใจมาไลฟ์กับพี่ไหมจ๊ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ
ทุกคนผู้ชายไม่ยอมเข้ามากับเราอ่ะไม่เป็นไรเนาะของดีแบบเนี้ยเขาไม่ให้เห็นกันเยอะหรอก <laughs> งั้นชิมกาแฟแล้วละกันเนี่ยคาปูชิโน่เอได้แล้วเรามาชิมกันเลยดีกว่าเช้ามันสดใสก็ต้องคู่กับแฟนใส่สดวะ <laughs> ชิมเลยเนาะ อ๋อเปล อ๋อ แค่นี้นะทุกคน น้องคะน้อง
มีอะไรหรือเปล่าครับเจ้าเข้าเหรอครับ
น้องคะ นี่มันกาแฟสดอะไรเนี่ยคะทำไมมันเปรี้ยวขนาดนี้เปรี้ยวแบบจะเยี่ยวราดแล้วค่ะ น้ำมีไหมคะพี่ขอน้ำ2 ขวดค่ะด่วนๆเลยค่ะ
อ๋อ น้ำเหรอครับมีครับแต่ไม่ฟรีนะครับขายครับ
ฉันซื้อก็ได้เอามา2 ขวดด่วนๆเลยเร็วๆ
ถ้าจะซื้อคงไม่ได้มั้งครับ
ทำไมล่ะ
คือพอดีว่า ลูกค้าคนโน้นเขาเหมาทั้งร้านแล้วครับไม่เหลือสักขวดเลยครับ
ว่าไงคะคุณคนรวย จะเอาน้ำเหรอซื้อกับฉันสิ
นี่ชะนีเอาน้ำมาเดี๋ยวนี้เนี่ย2 ขวดเร็วๆ
ได้ แต่ขวดละ100นะ2 ขวด200
นี่แก
ไม่เอาใช่ปะไปละ
เดี๋ยว เอาก็ได้ แต่ฉันเอาขวดเดียวพอ
ไม่ขาย ฉันขายแบบเหมาอ่ะเนี่ยมีตั้งหลายขวดฉันลดให้แกก็ได้400ยังไงจะเอาไม่เอา9 8
เออเอาก็ได้ เอามาสิ
จ่ายตังค์มาก่อนสิ
จริงเลยนี่ตุนจัน ยืนดูแล้วเราคนเปรี้ยวดิ <laughs> น้ำกาแฟอะไรวะเนี่ย เปรี้ยวไม่ไหวเลยแม่ <coughs> แสบคอว่ะ